มสวัสดีครับ มาอีกแล้วครับมีดี Fish Box นี่เรามาดูวิธีการ ทำตู้ปลาจากช่างผู้ชำนาญงานนะครับ อันนี้เราดูนะครับ วิธีการขั้นตอนนะครับ หลังจากที่ขึ้นโครงมาแล้ว อันนี้เป็นตู้ปลาแบบ สองห้องนะครับ ก็คือมีด้วยกันสองตู้นะครับ ในชิ้นเดียวนะครับ สำหรับเลี้ยงปลาเล็กปลาน้อยปลาเงินปลาทองนะครับตัวเนี้ยเนี่ยช่างของเรากำลัง ช่างผู้ชำนาญงานของเรานะครับกำลังใช้กาวซิลิโคนนะครับ อย่างดีนะครับตัวเนี้ยหาซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับ ยกเว้นตลาดนัดนะครับ <laughs> ห้ามไปซื้อเด็ดขาดนะครับ ตลาดนัดไม่มีขายแน่นอนนะครับ นอกจากทุกอย่าง 20 บาท น่ามีแซว <laughs> ครับผมก็หลังจากที่ติด ตัวซิลิโคนนะครับช่างก็ทำการซิลิโคนนี่เป็นซิลิโคนชนิดอะไรครับผม ซิลิโคนใสนะครับ มันไม่น่าจะตอบอย่างนี้นะ มันเป็นกาวเป็นเกลียวอะไรก็ว่ากันไปอ่ะ ติดไปแล้วเดี๋ยวเขาจะติดนะครับ ปับเข้าไป เนี่ยดูนะครับดูนะครับ ท่านใดที่ยังไม่เคย เห็น แต่ว่าการทำตู้ปลาเนี่ยเราสามารถทำเองที่บ้านได้นะครับ แต่ว่าถ้าเรายังไม่มีเครื่องมือที่ครบไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์อะไรเราก็ลองค่อยๆทำดูก่อนนะครับซื้ออุปกรณ์ตามท้องตลาดมาฝึกดูในยุค New Normal แบบนี้นะครับ เราก็ควรจะ น่าเห็นไหม ฝึกทำอะไรเป็นกิจกรรมเล็กๆนะครับ ตอนนี้ช่างเรากำลังประกอบเข้าไปแล้วนะครับ ปึ๊บสังเกตนะครับเนี่ยสังเกตมันจะมีกระดาษกาว ที่ติดอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ติดกระดาษกาวเข้าไปแล้ว ติดกระดาษกาว เข้าไปแล้ว นั่นไงครับ ติดแล้วครับ ป้าบเขาให้นี่เป็นไงล่ะ ป้าบเขาให้ ป้าบเขาให้อ้าวเสร็จแล้วบาร์นี่ยังไงต่อครับทิ้งไว้กี่ชั่วโมงครับ
ชั่วโมงนึง
ทิ้งไว้1 ชั่วโมงนะครับ แล้วอย่างนี้มันจะรั่วไหมครับ ช่างมันจะรั่วไหมครับ อย่างนี้
ไม่รั่วครับไม่รั่ว
ไม่รั่วนะครับ แสดงว่า มาตรฐานของเราสุดยอดเลยใช่ไหมครับเนี่ย ครั้งเดียวคือได้ผลเลยใช่ไหมครับ ทีนี้ตรงนี้มันจะบาดมือไหมครับ ตรงนี้มันจะบาดมือไหม
ลบคมแล้ว
อ๋อลบคมแล้วนะครับลบคมแล้วแน่ใจเลยไม่บาดนะครับ ช่างบอกว่าลบคมเรียบร้อยแล้วนะครับ สนใจติดต่อนะครับนี่ครับมีดี Fish Box นะครับ ตามเบอร์โทรศัพท์นี้เลยนะครับ เรารับทำตู้ปลานะครับ เห็นไหมเราก็เขี่ยมาซิลิโคนก็แปะที่กล่องเราแหละครับ <laughs> เห็นไหมฮะ แล้วเราบริการส่งด้วยนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์อะไรที่อยากได้อะไรเป็นพิเศษก็บอกเรานะครับ ตอนนี้เรายังเริ่มทำตู้เป็นตัวอย่างอยู่นะครับ มันก็เลยอาจจะ ไม่มีสินค้าให้ดูเยอะมากเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวรอสิ้นเดือนนะครับ สิ้นเดือนนี้เมษานะครับ เรามาเลี้ยงปลากันนะครับ โอ้สวยมากสวยมากสวยมาก สวยสวยมากซื้อตู้แถมปลาครับ ทีมงานอีกท่านหนึ่งบอกว่าซื้อตู้แถมปลาปลาอีหยังอ่ะ <laughs> แถมปลาร้าครับปลาร้าสับครับ มีดีปลาร้าสับครับ ซื้อตู้ปลาหนึ่งตู้ แถมมีดีปลาร้าสับหนึ่งกระป๋องครับ รสเผ็ดมากเผ็ดกลางมีหมดนะครับ สุดยอดแล้วทิ้งไว้1 ชั่วโมงนะครับ รอบหน้ามาเจอกันใหม่นะครับนะ อย่าลืมนะครับ มีดีฟิตบ็อกครับ